สำหรับคนที่รอแล้วรอเล่าว่าเมื่อไหร่จะรู้สักทีว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เมื่อไหร่ ตอนนี้เคาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือหลายคนเรียกว่าบัตรคนจนรอบใหม่ นะสรุปแล้วก็คือ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า ผ่านทางธนาคารก็ธกส ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย ทุกสาขาก็ยังมีผ่านหน่วยงานต่างๆสำนักงานคลัง ที่ว่าการอำเภอ ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็สำนักงานเขตนะครับถ้าเมืองพัทยาก็ไปที่ว่าการเมืองพัทยาได้เลย ส่วนเขาบอกว่าเอ๊ะเสาร์อาทิตย์จะเปิดรับลงทะเบียนหรือเปล่าก็แล้วแต่หน่วยงานนะ ก็ยังสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี่แหละครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช การลงทะเบียนนะครับเขาก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติ ถ้าตรวจสอบแล้วแล้วก็จะมีการประกาศกันในเดือนมกราคมปีหน้า คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็คาดการณ์นะครับท่านผู้ชมครับว่าก็น่าจะ เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็ในช่วงปีหน้านั่นแหละนะครับท่านผู้ชม ส่วนคนที่แหมประกาศมาแล้วปรากฏว่าไม่ผ่าน ก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ พอหลังจากประกาศผลแล้วก็มีสิทธิ์อุทธรณ์เลยอุทธรณ์ผ่านเว็บไซต์ มาดูครับคุณสมบัติเบื้องต้นในส่วนคนที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้แน่นอนครับอย่างแรกสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักขังข้าราชการพนักงานราชการนะครับเจ้าหน้าที่ที่รับเงินจากภาครัฐนี่แหละนะข้าราชการบำนาญสสสวไม่ได้เลยดูรายได้ก่อน นะครับรายได้บุคคลก็คือไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี นอกจากนี้ปีนี้นะครับเพื่อให้ได้มีการกรองสำหรับคนที่มีรายได้น้อยจริงๆ เขาก็เอารายได้ครอบครัวมาเฉลี่ยด้วย หมายความว่านะครับถ้าครอบครัวไหนมีคุณพ่อคุณแม่มีลูกที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอยู่กันสามคนก็รายได้ทั้งสามคนละมารวมกันแล้วก็หารสามต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีด้วย เงินฝากสลากพันธบัตรรายบุคคลไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีถ้าครอบครัวก็เช่นเดียวกันเอามารวมกันแล้วก็หารก็เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเช่นเดียวกันถ้าไปกู้ซื้อบ้านก็ต้องไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท กู้ซื้อรถ ก็ต้องไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ในช่วงที่จะไปลงทะเบียนเนี่ย ต้องไม่มีบัตรเครดิตรายบุคคลก่อนนะครับห้องชุดก็ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร ส่วนที่ดินที่แยกจากที่อยู่อาศัยก็คือที่ดินเลยที่ดินเปล่าเลยนะครับถ้าไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินหนึ่งไร่ ถ้าเพื่อการเกษตรก็ไม่เกินสิบไร่ก็ยังดูในส่วนของบ้านพร้อมที่ดินอีก นะครับกรณีรายบุคคลนะไม่มีครอบครัวเนี่ยทาวน์เฮาส์ห้องแถว ก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางเมตรถ้าเกิดเป็นบ้านพร้อมที่ดิน และเป็นเพื่อการเกษตรก็ไม่เกินสิบไร่ ถ้าไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีบ้านด้วยมีที่ดินด้วยก็ไม่เกินหนึ่งไร่เขาก็อสังหาริมทรัพย์ในส่วนของคนที่มีครอบครัวด้วยนะครับถ้าเป็นห้องชุด ก็ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรต่อคน นั่นหมายความว่าสามีภรรยาหรือบุตร ถ้ามีห้องชุดกันหมดก็แต่ละคนต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตร หรือกรณีที่มีและเป็นเจ้าของร่วมกัน กู้ซื้อร่วมกัน นะครับเป็นเจ้าของร่วมกันห้องนั้นก็ต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรด้วยกรณีที่ดินที่แยกจากที่อยู่อาศัยเลย นะที่ดินเปล่าเลยว่างั้นเถอะถ้าไม่ใช่ที่ดินเพื่อการเกษตรก็ไม่เกินสองไร่ถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้เรียบร้อยแล้วก็ไม่เกินยี่สิบไร่ถ้าเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะบ้านเดี่ยวทาวน์ห้องแถว นะครับถ้าเป็นเจ้าของแยกกันกรณีเป็นครอบครัวเนี่ยนะครับก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาต่อคนสามีก็ต้องไม่เกินยี่สิบห้าภรรยาก็ต้องไม่เกินยี่สิบห้า แต่ถ้าเป็นเจ้าของร่วมกัน ก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาเช่นเดียวกัน ส่วนบ้านพร้อมที่ดินนะฮะถ้าในกรณีเป็นครอบครัวนะใช้เพื่อการเกษตรไม่เกินยี่สิบไร่ถ้าเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไว้อยู่อาศัยก็ไม่เกินสองไร่คุณสมบัติรอบนี้เขาดูทั้งรายได้ดูทั้งอสังหาริมทรัพย์ ดูทั้งเงินกู้ดูทั้งเรื่องบัตรเครดิตนะครับสิ่งสำคัญก็แยกรายบุคคลรายครอบครัวเลยลงทะเบียน ห้า กันยาถึง สิบเก้า ตุลาคม